สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนเพจพวกเราครับ มาถึงแล้วครับผม กับหาดแหลมสิงห์ครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆ ยามเช้า ช่วง8โมงเช้าครับ8โมงกว่าๆครับวันนี้ อากาศถือว่าสดชื่น ลมพัดเย็นๆครับผมเนาะเนี่ยฮะ ลมพัดเย็นๆ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจันทบุรีอีกที่หนึ่งครับผมเนาะ ชายหาดแหลมสิงห์ครับอำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรีครับนะฮะ จันทบุรีไม่มีดีแค่ผลไม้ครับ จันทบุรีมีหลาย ๆ อย่างครับพี่น้องมีทั้ง อาหารทะเลมีชายหาดที่สวยงามหลาย ๆ พื้นที่ครับ แต่วันนี้พวกเรามาที่หาดแหลมสิงห์กันเนาะ ก็ได้เก็บภาพเก็บ ความสวยงามนะฮะ เก็บบรรยากาศที่เย็นสบายครับ ฝากทุกๆท่านครับที่ไม่ได้มาเที่ยว บางท่านนี่มาเที่ยวทะเลเหมือนกัน แต่ไม่ได้อาจจะไม่ได้มาที่หาดแหลมสิงห์เนาะ อาจจะไปที่อื่นกันครับ แต่พวกเรามาหาดแหลมสิงห์แล้วเรามาแล้วเราก็ไม่อยากกลับมือเปล่า อยากให้พี่น้องได้เห็นความสวยงามของชายหาดแล้วก็ความสะอาดสะอ้านครับนะฮะ เย็นสบายด้วยพี่น้องอากาศดีเย็นสบาย เรามาวันนี้ พี่น้องครับนี่ฮะ ถ้าช่วงร้อนๆก็เข้าร่มครับก็มีต้นสนครับ ขึ้นเรียงรายครับ อยู่ชายหาดแล้วมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่งนี่น้องมี เก้าอี้ ให้นั่งตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ยังไม่มากันเนาะ น่าจะเป็นช่วงสายๆบ่ายๆครับ น่าจะมี นักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำกันครับเนาะคลายร้อนกัน ตอนนี้เรามาเช้าเลยเก็บภาพบรรยากาศยามเช้าก่อน นี่ครับ บรรยากาศ ยามเช้าของหาดแหลมสิงห์ครับผม ฝั่งเราอาจจะไม่มีคนเล่นน้ำครับ แต่ฝั่งนู้นครับมีแล้วพี่น้องโน่นทางนู้นมีแล้ว บรรยากาศทางนู้นมีคนเล่นน้ำแล้ว เย็นสบายมากครับพี่น้องสดชื่นครับเมื่อกี้เราก็ได้เดินลงไปเล่นใน ทะเลเล็กน้อยเนาะไปสัมผัสน้ำทะเลแล้วครับ มาแล้วก็ต้องสัมผัสครับผม อันนี้ครับ เราจะไปหลาย ๆ ที่ครับวันนี้ เช้านี้ครับมาที่หาดแหลมสิงห์ก่อน ชมความสวยงามของหาดกันครับผม นี่พี่น้อง เย็นสบายสดชื่นครับ พี่ๆน้องๆครับที่ไม่ได้มาเนาะ ก็ได้ดูทางคลิปทางเพจพวกเราครับเนาะ ให้สัมผัสเสียงของน้ำทะเลครับ เสียงคลื่นน้ำทะเลครับผมเนาะ ดูครับพี่น้องครับ ดูครับ นี่ นี่ ไปสุดลูกหูลูกตาครับ ชายหาดที่สะอาดสะอ้านครับ แล้วก็มีต้นไม้ครับ ต้นสนครับผม นี่เป็นต้นสนเนาะ นี่ฮะ สวยงามครับ อยู่บนชายหาดครับผม จันทบุรีครับ ของดีเยอะครับพี่น้อง มีทั้งผลไม้ทุกฤดูกาลครับ แล้วก็มีทะเลครับ เป็นเมืองที่ติดกับทะเล มีภูเขา มีทะเลพี่น้อง เป็นเมืองที่น่าอยู่มากๆครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะครับ และหาดแหลมสิงห์ก็เป็นชายหาดอีกชายหาดหนึ่งครับ ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจแล้วก็ชอบมาเล่นมาเที่ยวกันครับ มันจะอยู่ไม่ไกลครับพี่น้องเนาะ อยู่ใกล้ๆกับจันทบุรีเลย อำเภอแหลมสิงห์ แล้วก็ถ้ามาอำเภอแหลมสิงห์นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะครับ มาที่เดียวสามารถที่จะได้เที่ยวหลายที่ครับ เช้านี้เราเลยมาที่แหลมสิงห์ก่อน หาดแหลมสิงห์ก่อน เป็นที่แรกครับนะ แล้วก็จะอัปเดตสถานที่ที่เราไปให้พี่น้องได้เห็นกัน ให้เพื่อนๆได้เห็นกันครับเนาะ ก็ให้สัมผัสกลิ่นอายของทะเลครับพี่น้องเนี่ย สัมผัสกลิ่นอายของทะเล เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้าแล้วกัน เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ